เอาไปเลยพากันออกไปเลย สู่เขาบ่ไหว ลูกน้องก็บ่เก่ง ได้ รู้สึกไงงานเพิ่น สูงสุด เดือนกว่าๆ คนอยู่ตรงไหนมา จริงๆเขาบอกว่า
ไปบอกลูกมาแม่เอเอ
เออเอา เอาให้ยังสวย ไม่เห็นมีหรอ ไม่ใช่ครับ ให้หลายหมอง ท้องมาหอบอ้อมเอาไว้ มีแผลออก
โอ้
หกหัวนี่ดีครับ แม่บ่ให้บ่ลูกให้บ่ลูก เออ ไม่ได้ ไม่เห็นมี แปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่ลูก
ก็ยังไม่เคยเห็นเลยอะ
แม่เราไปเปิดศาลห้า
โอ้พ่ออายุหก
ส่วนมากหนูเคยเห็นแต่มันออกกลางต้นอย่างนั้นอะถ้าเป็นอันเนี้ย
สิบปี เออ
ว่าบาปกันหลาย
น้องขอดูหน่อย ขอเล่นหน่อย
ท้าวเวสสุวรรณใช่ปะ
แล้ว
วัดนั้นอ่ะ
ไม่มี
เข้าไปคนหัวลุกสู้สู้
อ่ะไม่มี
ตาท่องมาอ้อมเอาไว้ เป็นกล้วยเงินกล้วยทองไป
ไปดูไปดู
แม่
ดวงเขามีก็ไม่เห็นตามต้นตามอะไรเนี่ย เอาแป้งทาเอาแป้ง
แต่ฉันได้ใบมาจากวัดท้าวเวสสุวรรณแล้ว
เห็นบ่ เออ อ๋ออ๋อ
เขาจะเอาโชคเอาลาภมาให้ เขาจะต้องการอะไร อยากกินอะไรหรือเปล่า
เอา เพราะมันออกนานแล้ว ชีฝรั่งนี่แหละ กล้วยปีแรกของอ่าของฤดูฝนที่แล้วมาเนี่ยนะเพราะผมปลูกช่วงหน้าฝน
อ๋อ อืม
แล้วมันตกเครือหน้าแรกมันออกมาเป็นจังซี่
อ๋อ
ผมก็งงว่ามันสิมันเกิดที่หยังขึ้นแต่ เพราะบ่เคยเห็นแต่เกิดมาหกสิบกว่าแล้วผมก็บ่เคยเห็นว่า
อ๋อ
มันมันสิเป็นจังซี่
กล้วยนี่ปลูกยังบ่ทันถึงปีมั้งนี่
ปีเนี่ยฝนหนึ่งฝนที่แล้วนะผมปลูกแล้วมามามันก็ มาตกเครือช่วงแล้ง
แปลว่าบ่ทันถึงปีเลย
บ่ถึงบ่ทันส้น
อืม
ก็มันแตกขึ้นมาจังซี่มันก็งงเออ
เพิ่งปลูกใหม่เนาะ
อ่าผมบ่เคยเห็นว่า ในลักษณะเนี่ยมัน
มาดูอะไรเงี้ย
มันสิเป็นจังได
แล้วข้างบนมันออกเครือมันแปลกจั่งใดอะมัน
ไข่
เอามันแปลกต้นมันเอ็นหนีเครือ
โอ้
อ๋อต้นมันต้นมันสิโอนออกเห็นบ่โอนออกคือจะบ่ทับตัวนี้
ไอ้หอนอนจะ
อืม
ผมมานั่งสังเกตเอ้ามันคือเป็นจังซี่วะมันคือโอนออก พอมาเบิ่งเอ้าตัวนี้เป็นปีนี่หว่าขย้อนต้นแม่เขาบ่ทับ
ปี ปีนี้โผล่จากจากดินเลยเนาะ
จากดินเลย
แต่อันนี้ละลายออกมา
ปีนี้โผล่จากดิน
แล้วจะเบิ่งลักษณะคือหยัง
เหมือนเหมือนน้ำผึ้งเลยอะ
ผมก็ว่าคือพญานาคคือหัวพญานาค
อ๋อ
มันคือที่แรกมันออกมานี่แห่งคือหลายเออมาแตกมาสิเอ้า อันนี้มันเป็นหัวพญานาค